รู้สึกแสบตานิดนึงวันนี้นะคะ เราได้เดินทางมาถึง ที่นี่ค่ะ ตลาดนัด อะไรนะ ป่าหวายค่ะ ตลาดนัดป่าหวายนะคะ ก็เป็นสถานที่สุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้อง
วันที่เท่าไหร่บอกด้วย
วันที่เท่าไหร่วันที่บอกเมื่อกี้ค่ะ 13 ค่ะ ตุลาคมนะคะ ก็หลังจากที่เราได้ไปตลาดมโนรามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งซึ่งเรากำลังจะเดินทางไปบอกบุญค่ะ ซึ่งเราก็ต้องทำการขออนุญาตเจ้าของสถานที่ก่อนนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตรงไหน ก็ต้องขอกำลังใจค่ะจากทุกๆท่านนะคะ มีอะไรจะพูดไหมคะ เหนื่อย บรรยากาศเหนื่อยใช่ไหมตอนนี้รู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะ หมดแรงแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
สู้ๆไหม
สู้ค่ะ สู้ค่ะ
อ้าว
สู้
ดังๆ
สู้ไม่สู้ สู้ สวัสดีค่ะเป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีนะตกฝันว่า
ประเมินนักเรียนพระราชทานนะคะ
พาไปเที่ยวดูหนัง
สีชมพูอะค่ะ
น่าจะออกใหม่นะเนี่ย
ค่ะ
น่าจะออกใหม่นะเสียงดี
เอาออกไม้ไหมเอาออกนะให้ได้ เอาขอไม้หน่อยสิ
เขินแทน
เสียบ
เดี๋ยวใหม่นี่ซ้อมก่อน
ตั้งหลายหนอาเสียบหล่นอาเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจแล้วตื่นตอนตีสี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจังขอบคุณค่ะ
ก็จะได้เปิดโอกาสนะครับให้น้องๆนะครับ เด็กดีV Star ชั้นม.6 นะครับ มาประชาสัมพันธ์ให้ทราบแล้วก็จะ มาโชว์ความสามารถมาร้องเพลงให้ฟังก่อนนะครับก่อนที่จะเดินไปรอบๆสนามเพื่อนำบุญมาฝากนะครับไม่ทราบว่าน้องๆเด็กคนโลกของเรานะครับเดินครบรอบหรือยังนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรุ่นพี่ของเด็กคนโลกของเรานะครับซึ่งปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยนะครับ ก็จะเปิดโอกาสนะครับตลาดนัดชุมชนของเราถือว่าเปิดโอกาสให้กับศิษย์เก่านะครับศิษย์เก่าโรงเรียนพระร่มของเรานะครับขอเชิญน้องๆแนะนำตัวครับพร้อมกับ แจ้งให้ผู้ช่วยบริหารทราบครับนะครับ